กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุงนะลูก ป๊าด ยังข้าเห็นตีนไก่อยู่ สบายดีป้าลุงก็ได้ กับสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย
สบายป้าลุง
จะได้กับพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องแม่น้องเดือนพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำน้องเดือนน้องด้าพี่น้องเนาะ มีหมากหุ่งพร้อมพี่น้องเอ้ย หมากหุ่งสุก หมากหุ่งสุกในต้นเฮาเองพี่น้อง คาต้นเฮาเองเลยพี่น้องเอ้ย ลมแฮงพี่น้อง จนหมากหุ่ง หมากหุ่งกะไคแต่ว่ามันแก่เนาะแม่น้องเดือน
เบิ่ง แม่น
หมากหุ่งแก่ตกพี่น้องเอ้ย กะบ่มไว้ได้คืนหนึ่งพี่น้อง กะมาบีบเบิ่งพอดีม่วมพี่น้องเอ้ย พอดีให้น้องเดือนน้องด้ากินกับข้าวพี่น้อง
หมากหุ่งเหิบโลด กินข้าวก่อนลูก
สำหรับอาหารของเฮามื้อนี้พี่น้องเนาะ ก็คือได้ปิ้งไก่ใหญ่มาพี่น้องเอ้ย จากพาน้องเดือนน้องด้าไปงานมื้อนี้เนาะ
ป้า น้องเดือนกินเบิดคาหนึ่งเลยลูก
เบิดคาหนึ่งแล้ว
ข้าวยังบ่ได้กินบ่ลูก
ป๊าด พี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่ฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
ไก่เอาเด้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตีนนี่
<laughs> แล้วก็จ้ำแจ่วแม่น้องเดือน ฝีมือแม่น้องเดือนนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แจ่ว
แจ่ว
ผัก
ผักหอม
ผักหอมมะกอกเนาะ แจ่วมะกอกว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย พุ้นน้องร้อยนะเพิ่นแห่นตีนไก่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อาหารของเฮาก็สิบ่อิหยังมากมายพี่น้องเนาะ ก็มีส่ำนี้พี่น้อง ส่วนผักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ผักหยังมาเลยพี่น้องเนาะ ก็คือได้แต่หมากลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ย หมากลิ้นฟ้าหรือหมากลิ้นไม้หั้นแหละพี่น้องเนาะ ขอน้องเดือนไปต่อยมาหมากหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หมากหุ่ง
หมากหุ่งหั่นแหละลูก เออ กินโลดกับหมากหุ่ง อยากกินข้าวกับหมากหุ่งก็กินโลด หมากหุ่งก็หวานหวานพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย มา ให้พ่อเข้าด้วย โอ้ น้ำของไผนี่นะ พ่อขอกินด้วย ของไผนี่นะ
น้ำยานั่นน่ะ ยาบ่ ยาน่ะ
ยาบำรุง หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวแขนยาวเบิดคู่คน เหลือคนพิเศษคนเดียวเพิ่นบ่หนาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ คนต่างหมู่เนาะ
เขาซื้อ
คนบ่หนาวนะ เอาไปอาบน้ำ
เขาใส่ซื้อ
อ๋อพี่โตคำเขา <laughs> คำเขาเบิ้นเลย
ชนะก็ออกมาจากห้อง ร้อยเจ้าในชั้นเสือนะลูก กินทางกี่ร้อยนะลูก
เอา
เบิ่งดู ปิ้งไก่ใหญ่พี่น้องเอ้ย มาครึ่งโตเลย ก็สิว่าใหญ่ก็ได้
ดาวลูกปิ่งเขา
เขาเดาว่า30บ่รู้30ปะ อะไรจ้ะ
แพงกว่า
แพงกว่าหั่น น้องดาว่าเท่าไหร่ น้องดาว่าเท่าไหร่ปิ้งไก่ เพราะว่า30แม่ปุ้ยว่าแพงกว่าแม่ปุ้ยว่า
500 จิบ
หืม
500
500
ว่าดีๆดิ
ไปเลื่อนมาเท่าไหร่ลูก ปิ้งไก่ปิ้งเท่าไหร่ 50เป็นคำตอบที่
ลูก
ผิด
เท่าไหร่ค่ะร้อย
40ปิ้งละ40,000เพื่อปิ้งละ70 บาท
เกือบร้อยเนาะ
แพงอยู่ กินผักน้ำเลิกหลาย
กินคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
แล้วจะเปอร์เซ็นต์โทรศัพท์กัน
30นี่
ร้อย
อย่าเบิ่งแม่อยู่แม่
อันเจ้าอัน กันเนา
บ่ดื้อลูกบ่ดื้อบ่ยากกัน
กินแล้วนะตัวนี้ก็ได้
เอาเลยเอา
นี่ได้ง่ายๆเลยนะลูกเนาะ
ปิ้งไก่ต้มแสบ เพิ่นยังบ่จับของแสบ
ให้เฮา
ล่มนั่นมีเหตุหรือ
เห็น
อัน เขาไปตอนมันใหม่นี่จะเสมอว่าอยู่บ้านเพิ่นว่ามีคนตายต้องคมอยู่นะ
แบบน้อย
อันดอน
เอา
เกิดเหตุมีคนตายต้องกลม พ่อจะล่มช่องมือเนาะ ล่มซาเขาเอิ้นว่าล่มเนี่ยก่อน
เริ่มข่าวเริ่มบอกเลย
ล่มบอกเหตุพี่น้องเอ้ย <coughs> ล่มมาในช่องมือแล้วเนาะ ผู้ใต้ของกลมกับว่านนี่ว่าซั่น
แล้วบ่จากเมื่อในร่ม
เฮาใครแต่ว่าเฮาไปนั่นเฮาระมัดระวังเนาะ
มันล่มมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นมันเป็นลูกเป็นลูกอึดอึดมากครับรถจะสิบ่ไป
ขึ้นไปขึ้นมาข่อยเบิ่งข่าวอยู่อเมริกาข่อยก็ว่าเป็นตาย้าน <laughs> ล่มๆนั่นแหละ
มีแต่แบบไปใช้มาใช้ก็มีสติสตังค์นั่นแหละ ระมัดระวัง เมื่อนี้ก็งานก็ไล่ก่อนเรียบร้อย ก็ว่าเทียน หาแม่แดดใช้จะมากเลยฉันจะพาไปเปิดหูเปิดตา
นะฮะ
พาไปงานบุญ
มื้อนี้
แล้วพ่อแม่มา
อืม
พ่อแม่เอาลูกหาย ให้พอน้องเดือนพาไปปล่อยโหพี่น้องเลย <laughs> ใช้คำแบบปล่อยโหซะปล่อยถูกนะพอน้องเดือน ไปม่วนปีละเถื่อไป ว่าบอ โอเคยุ ดูจะบอกไปขอไปผู้เดียวบ่ หานัดผู้บ่าวน้อยยังแล้ว
ไปโลดแล้ว อะไร
บอกพังบอกไปแบบพุ่งแบบพุ่งไปหานะครับสีบ้า บอกพังว่าเพียงก็บอกเพียงก็มาพุ่งกัมกัมกัม
ไปเลย
กินเขา
กัม
บ่ดื้อลูก เขาลูกเขา โอ้มันดูดผักแค่นะ พุทหาเนี่ย ทำยังไงเขากะ จะไปกินเลยปีกไก่
กินนั่นแล้วคันบิให้
มาแล้วอยากกันไม่กิน
บ่บิให้เออ มาอื่นแม่แซ่บขนาด คุยกับแจ่วมะกอกนี่
เข้ากัน
เขาเออ
กินลูกหลาบภาษาดินนะลูก
กินนี่ดิ มะฮุ่งก็หวานหวานมะฮุ่งก็ อืม อืม เลือกเขา มันก็มะฮุ่ง
กินน้ำ
เพื่อนหนาแล้วนั่น เอาเลย
มื้ออื่นก็เฒ่าแม่ก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะกับอัน น้องสาวแม่น้องเดือนน้องแป้งพี่น้องเอ้ย ไปทำงานไทยอยู่เนาะแม่น้องเดือน
แม่ มื้ออื่นไปหลับยาย เอาแม่กับน้องแป้ง น้องจัน
ไม่วันหนัง ว่าแม่
หืม
ไม่วันหนัง
เมื่อวันเสาร์
อ๋อคือเพชรแท้จริงมืออื่นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ อืม
ตื่นแล้วนอนตื่นสวยๆตื่นเช้ามาแล้วมีผู้อยู่น้ำ แต่คุยก็บอกเพลงไปหลับใหม่ๆ แล้วนอนถ่ายอยู่เพื่อน ไปน้ำบ่ได้รถเต็ม มันล่มพอ
โอเค
มันล่ม
เฮากับไปหลินน้ำหมู
น้ำหมูถ่า
เฮาสิใส่เสื้อแขนยาวสองตัว
บอกเพิ่งวิ่งเพิ่งวิ่งแบบว่า
ไปดินนะอย่าดินแคมทางเด้อ
ไปเลย
แม่หูและแม่หาย
ยามเขากินเขาเมา รถล่าง
เนี่ยเขาขับรถมันชน
ต้องการหลีก ไม่คนอินนอกการหลีก
อืม จะพูดลิ้นหลีก โอ้ย ขนาดแล่นยังคือแล่นบ่ทันยังขุดลิ้นหลีก
อ่ะ กินกับข้าวลูก เดี๋ยวเสือเสร็จดิลูก
มาสิเอาไปเลย ตา
น้ำจอกเดียวเปลี่ยนกันกินอยู่
น้ำแซ่บน้ำนัว
น้ำมัน
ป้งนะ
กินหนึ่งลูก
เอ้า เขาเรื่องเรื่องอ่ะ
ยังเอาหายตอนไม่ใหญ่มันกินเบิดอ่ะ
อืม
เอาข้าวมาลูกเอาข้าวมาลูก
เอากินแล้ว
กินกิน เลือกลูก
คลิปนี้ก็ลาเลยพี่น้องจ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะจ้าแต่ได้ก็พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า
กิน
ไปเหรอ
กราบสบายดี
สบายดีพี่น้อง
มา แม่